ก็เพิ่งจบลงไปนะครับผมสำหรับเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ Manchester City เปิดบ้านแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผมแต่จังหวะท้ายเกมที่ใครหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะว่าจังหวะนี้มันเกิดอะไรขึ้นเป๊ปกับนุนเยสเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าวันนี้เซอร์ปันดิจิกจะพาไปดูกันครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับก็เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดจบเกมก็ผู้จัดการทีมของทั้งสองฝ่ายก็เดินไปจับมือนะอ่าจังหวะนี้ Darwin Nunnez ก็เดินเข้าไปจับมือกับเป๊ปด้วยนะครับก็เป็นธรรมเนียมปกติไม่มีอะไรแต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็เพราะว่าดูจังหวะนี้ดีฮะจังหวะที่นุนเยสเดินไปจับมือกับเป๊ปแล้วนุนเยสพูดว่าเฮ้ยนะน้ามียางมัดผมเปล่าโอ้โหเป๊ปได้ยินยั่วเลยครับเฮ้ยยางมัดผมอะไรดูหัวกูดิยางมัดผมอะไรดูผมกูมีที่ไหนพูดงี้ไม่ได้ โอ้โหจนต้องมาห้ามปรามกันเลยฮะไม่ได้นะครับผมนุนเยสพูดอย่างนี้เอาจริงๆไม่เหมาะไม่สมนะโอ้ก็ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ฮะต้องรีบจับแยกเลยฮะโอ้โหไม่ได้นะอย่าไปขอยืมยางมัดผมกับเป๊ปนะเป๊ปไม่มีนะครับโอ้โหก็จนเจเกนคอปก็ได้ต้องมาปรับมาเคลียร์ใจกับเป๊ปอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหขอโทษแทนเด็กมันด้วยนะเด็กมันไม่ได้ตั้งใจนะ ก็เอาจริงฮะจังหวะนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรนะฮะแต่ว่าก็ไม่อยากให้เครียดกันนะครับผมดูกีฬาให้สนุกแล้วกันครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมคนดูบอกดูจบกูเครียดกว่าเดิมอีกโอ้